อ๋อในลานางพี่จะทำปากน้ำพี่นะ
ทำไรน้อง
ถ้าจะทำปากน้ำพี่
อ๋อให้พี่ทำปากน้ำน้องนะ
จ้า
ทำปากน้ำไรน้อง
ทำปากน้ำโครงครา
อ๋อปากน้ำสงขลาน้องนะ
จ้า
อ๋อเละทยาของอันนี้ไปกระทำนะ
นี่จับ ทำตั้งตั้งกลอง
กองอันเดพี่ทำอะควงอะมึงเลยถ้าพอ
ไปทำไอ้พร้อมตับ มาทำทำอะไรกันนะ
เละมึงตาเจ้า น้าพี่เจ้านะน้าน้าเรานะน้าแม่เท่านะ
ไอ้ยาใหญ่เรื่องใหญ่
มาเดจะกระทำทำไมเป็นปากน้ำ
ทำทำทำ
โอ้ย ตอนแรกพี่น้องปากน้ำของพี่นึกไม่ใช่เด็ก
ใหญ่จัง
โอ้ยพอได้เนอะ
มึงโกง
เย้ยกลัน
มึง
โกงนี่
แต่ว่าปากน้ำนี่ฉันว่าเรือเข้าแล้วนี่พี่
ไอ้ไร มึงควังผีก่อนตาน้อง ป้าน้ำก็ผีนี่มึงมึงมึงปลื้มมึงไม่ตามแล้ววะป้าน้ำนี่นั่นประมาณสักเท่าไรได้เนาะ
แล้วเดียวกันแล้วมันไม่จันเถอะเลย
โอ้ไปแต่เล่นแคบๆแล้วหมดเวลาแต่ก็ไม่ได้เล่นนั่น
นั่นแหละนี่ปากน้ำนี่นานจันเลยตานะ
ป้าน้ำป้าน้ำนี่เนาะ
นั่นแหละ
สี่สิบสามปีเนาะ
สี่สิบสามปีแล้ว
ใช่แล้ว
อ๋อตอนนั้นแหละแหละปากกว้างเลยปากน้ำ
เรือป้าไม่เรือป้ามันไม่กว้างอะน้องเพราะเรือรับจ้างข้าวทุกวันนี้
อ๋อแหละ ปล่อยเรือรับจ้างข้าวทุกวันโอ้จริงปล่อยเรือรับจ้างข้าวตึงคลื่นของเรือเนี่ยมันไปทบอีกควังควายนู่นควังควายนี่ปีนะ
ใช่และตีตีลังดินแกข้างๆลิ้นกันลงมันพัดลงมามั่งตีเล็กตีน้อย
โอ้ มันปังเพอเลยนะ
นั่นเลยน้อง
โอ้เละตั้งแม่ผีทำปากน้ำ
พี่น้ำปากน้ำ
ผีก็ปากน้ำ
ผีกับปากน้ำ
กันยากระดัง
ทำไรลาว
ฉันจะทำหัวปาก
ในปากปาก
ไอเด็กก็ปาก
ปากไรหน่อย
ถ้าฉันเรือไม่เข้าที่อ่ะ
อ๋อนี่มึงตักปลานามน้องนะ
ดานเรือไม่เคยเข้าพุทธเตี้ยตั้งแต่เละมา
มึงอย่าพูดตะน้องผีตามเองก็ตามพี่น้องตามนี่เลยว่าปลานามนี่เรือเคยเข้าเลยยัง
ใช่ตาบ้าใช่แล้วเข้าเลยยัง เดี๋ยวพี่
ใช่น้อง
ก็พูดกันปลอมพูดก็ว่าข้าวเหลวข้าวเหลวข้าวเหลวอ่ะ
แล้วว่ามันเข้าจริงแล้วน้อง
ก็อย่าพูดไล่คำเลยพูดว่าข้าวเหลวสักคำพวกนี้แกข้าวเหลวข้าวเหลวข้าวเหลว อ๋อเละตั้งแม่ฉันจะตั้งหัวปลา
ในปากปาก
ไอ้ไอเด็กก็ปากหนึ่งปากสองปากสามปากสี่ปากไอเด็กก็ปาก
ไอ้ยัง
อย่าแคบแรงตะน้อง
ปากใจลาว
ก็จะไล่ปากเหรอ
เด้เด้เด้พี่ก็ลองไม่ต้องแคบแรงน้องเช่นว่าเลือกเวลาไปตั้งห้านาทีพี่น้องก็ไม่ว่าอะไรถ้าหากว่าเกินไปเวลาห้านาทีถ้าพี่น้องอย่างชมหน่อยจมใจในตบมือให้ชมกับปัญญาฟังด้วย
ขอขอบคุณค่ะอ๋อเละตั้งแม่ฉันจะทำหัวปาก
ในปากปา
หายทุกไม้แล้วโบ
ก ไอ้ไรล่ะนุ้ยอ่ะ
ลูกจะทำปากน้ำ
ปากน้ำไร
ไอเด็กปากน้ำ
ไม่ใช่ในนุ้ยอ่ะ
ไอ้นี่ปากน้ำ
แขกก็มาแล้ว
ไอเด็กปากน้ำ
สังเกตเลยดีด
ไอ้นี่ปากน้ำ
ี ไอ้ไรล่ะนุ้ยอ่ะ
ไอเด็กปากน้ำ
สักทีก็เลยตี
ไอเด็กปากน้ำ
ไอ้นั่นแหละมัน
ไอ้ปากน้ำ
แล้วเจ้า
เหนื่อยเมืองก้อน
ร คลอง
โนเมืองคน
น้องคอน
มีเดซันดอน
ฉันร้อนร้อน
กว้างนี้ทางเรือ
ทางเรือ
ทางเรือ
ไอ้ตะกเรือ
เลปาก
ไอ้ตะกปากไอ้ตะกน้ำพร
เลน้ำ เมืองคน สันดอน
ฉันร้อน
ทางเรือ
ทางเรือ
ทางเรือปากน้ำเมืองคนสันดอนทาง
เอโอ นี่เอาไอเออฮึ ไอ้พนามพรฉันร้อนดัง และดาฉันร้อนดังเรือ และว่าจุมพรฉันร้อนดังไม่ได้ ดังเรือ ฉัน น้องว่าฉันร้อนทางเรือทางเรือ
อ๋อในละนางผีจะทำไมอินความพี่นะ
โอ้ ทำไรเนาะ
ทำอินความจะคำดิ
ทำหินความ
ใช่
อืม แกแกไม่
พี่เสียใจเนาะ
เห็นกับพี่น้องแกมาเห็นเขาหนังกันบนหินหนังเวนี่
ไม่ ตอนนี้มึงให้พี่ทำหินความมาดอง
ฮันเลย
ทับโอ้เละทายาพี่จะทำหินความมันความความแต่หินมันความ
กันว่าความไม่อ่ะพี่น้อง ใครไหวอินความเลยยัง
ยังไม่ความ
เสร็จเบานั่นแหละโดราไม่เป็นไม่เคยเห็นหินความที่แย่ หินความแล้ววะกันตั้นตั้มปันนี้จ้านวะมันคว้ามือความเลยพี่น้อง อืมซึ่งใต้หินความฮีมันต้องความลงไปแล้วพี่ นั่นอ๋อในละนางพี่จะทำให้หินความแล้วนี่
ทำไรก็น้อง
จะทำหินความไม่ทำ
แล้วมาทำแล้วเราอินความ
นั่นมันคว้ามือความ
อ๋อนี่มันความความนะ โอ้เละตะเปาเละตะเจ้าเละตะแม่ฉันจะตะมังอินความ มันความความไม่ได้ความแต่เละตะแม่ฉันจะทำอินความมันความความแต่มันความ
เออนั่นแหละหินความ
ความไม่หรอกอินฮะ
ไม่รู้เขาหัวล้อเลยกันดู
แล้วว่ามึงจะทำบ้าบ้าใจพี่ทำอีความมันความเลยน้อง
นั่นแหละก็ต้องให้หินความมันเลยพี่
เสียใจเนาะพี่ไม่ใจไม่เสียใจ
ใช่อ่ะพี่
อาจารย์อาจารย์ซาพามากล่าวมาพามาอินความตรงนี้จะโผอิน
โอ้ก็ทำให้พี่น้องเละต้องทำให้เละให้จริงๆเลยพี่
พี่น้องไม่ต้องเสียใจนะพี่น้องนะ ได้เลยอินความเลยตึงคอยตาเล่นะจานก็จับใจเหมือนกันเพราะมันจำไอ้จานทำอินความจานต้องให้มันทำอินได้ ไอ้น้อง
ใช่อ่ะพี่
เนาะ <coughs> พี่ก็เสียใจเหมือนกันเนาะเพราะว่าพี่นี่เจ็บโคอินนักแล้วไม่ไม่มึงทำอีนะไอ้พี่น้องเลยดิ
โอ้อย่าบ้าตาพี่
แล้วปลื้อแล้วอ่ะ
โอ้ ที่ไหนลำบากพี่เออ
รู้เนาะ
บัดซี่คนจ้ะ
แล้วมันมันที่เลยเรา
แต่อินความเหมอมันความลงเม็ดเม็ด
ตึงแม่ก็เจ็บโคอินนะมึงอย่าบ้าจ้ะ
ให้จะทำอีนาย
เออทำอีนาย
โอ้ทำอีนายไม่ไก่ไว้พี่น้องเจ็บเส้น
เอาแล้วมึงทำ
แล้วไม่เชื่อตันเล่นะโอ้เล่ทำไมฉันจะทำอีนาย
อย่าลืม มันแหลกให้ไม่ใจมือเขานี่จริงๆเลย เนี่ยเขาเดียวไว้นาย
อ่า แม่ตาเวอที่นายก็จันรับรองเส้นสามสิบสองขึ้นเม็ดนี่รับรอง จริงไงพี่เอออ๋อในหลานางต้นจะทำไมอีน้อย
ฮ่า ทำไรแล้วน้อง
ทำอีน้อยแล้วอินอินความอีน้อยแล้วต้องทำอีน้อย
อ๋อทำมีน้อยจานโอ้แหละตะยาพี่ก็ทำมีน้อยมันน้อยอ้อยแต่อินมันน้อย
ผมเลยที่ อย่าตก
หินห้อยก็ต้องให้ห้อยลงกว่านี้
แล้วห้อยพลูแล้วน้องห้อยได้
กันต้นกองกองกว่านี้พลิกไปอยู่ข้างล่างเฉยเลย
แล้ว แล้วพลิกไปอยู่ลัง
ไม่ได้ความ
แล้วพลิกไปอยู่ลังพลูแล้วน้อง
พลิกไปป่านนั้นแหละ
อ๋อ
ต้องต้องห้อยให้ดีดีให้มันลงห้อยป่านนี้
ตันแหล่มันจ่ายจานทำหินความแล้วมันจ่ายจานทำหินเอ้ยไม่มึงทำหินน้ำย่อยพี่น้องก็เล่ละที่เออ
โอ้เล่ตาแม่นี่กันยากระทำ
ทำไรเจ้า
ไอเด้
มันลอยอ้อย
ไอเด้อีน้อย
อ้อยเปลือยแล้ว
หินนี่ตันแหล่พี่น้องย่อยน้ำแล้วจากไอ้ร้อนนะ
โอ้เล่ตาแม่แต่อีเด้อีน้อย
แล้วมันลอยอ้อย
เล่ย่อยน้ำ
อ้อยแล้วใจกัดลง
ตามธรรมชาติ
ไม่ใช่ชาติลง
ตามธรรมชาติ เจลสังอาจกินได้
กันได้ได้
เจลสังอาจกินได้
กันได้อะไร
ใครกับน้ำก้นว่าเจลสังอาจกินได้
ว่ายันรักกินได้
ใครกับน้ำก้น
ใครน้ำก็ได้ ได้ใครน้ำก็ อากินได้ ใครน้ำก็ ว่าแลได้นะหนอใครน้ำก็